นำเขาตลอดเลยเพราะไปที่ไหนที่ไหนนะไอ้นิสัยตัวเนี้ยมันก็แสดงศักยภาพของมันออกมาเดี๋ยวเกิดชาติหน้าเป็นหมาก็เป็นหมาผู้นำเกิดไปเป็นลิงแถวลพบุรีก็จะยกพวกไปตีกับ <laughs> พระปรางสามยอดอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วขอให้เธอมั่นใจตัวนี้นิสัยของเรา habit character เนี่ยเอาปรมาณูมาก็ ทำลายไม่ได้ นะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้เป็นรหัสในพระไตรปิฎกเขาเรียกว่า กรรมวิบาก อ่าแต่พอได้แล้วนะจะข้ามแล้วนะอ่าโอเคเพราะเราจะพูดสั้นๆต่อมาเราจะมาพูดเรื่องผีอ่าผีนี่แหละ อ่ะเราไปดูฝากไว้ในกายเธอเราก็กลัวผี แต่ความเป็นจริงเนี่ยทางสันติอโศกตัวท่านโพธิรักษ์เนี่ย ทำให้ตัวอาจารย์เองเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าผีไม่มีแต่เรื่องพวกนี้เราจะไม่มีเวลามาอภิปรายหรือว่า คุยกันมากว่าเอามันจะมีหรือไม่มีเพราะต่างคนต่างแต่จะขอนิดเดียวว่าวันนี้จะประกาศไว้เลยว่าถ้าเธอสามารถจับผีได้ ซื้อร้อยล้าน เอามาเลยนะเราประกาศไว้เลยนะนับแต่วันนี้ไปนะถ้าเธอจับผีมาได้เราขอซื้อร้อยล้านนะแล้วดูว่าที่เธอกลัวนักกลัวหนามันจะมีหนังผีไปอีกหนังผีเกาหลีผีญี่ปุ่นผีอะไรไป เธอจะเจอผีหรือเปล่าแล้วยินดีนะถ้าเจอผีเมื่อไหร่ เราขอซื้อเลยร้อยล้านเพราะเรา ไม่ใช่แค่เชื่อนะเรารู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันกำลังหลอกมนุษย์ด้วยการสร้างหนังผี ความจริงผีไม่มี ผีไม่มีมานานแล้วแล้วพระพุทธเจ้าเป็นคนบอกเลยว่าผีเนี่ยมีแต่อยู่ในตัวเรา นะผีอะไร ผีบุหรี่ ผีอะไร ฮะผีพนันผีเหล้า นี่นี่พูดแต่ผีผู้ชายทั้งนั้นแล้วผีผู้หญิงอะ ฮะ ผีแต่งตัว ใครนะตอนเช้าเช้าตื่นขึ้นมาอยู่หน้ากระจกแล้ว ฮะ ผีอะไรผีอะไร อ่านะผีโปะหน้านะเออ ผีแต่งตัวผีสวย อ่าใช่ไหม นะ เอาเป็นติดใช่ไหม คำโบราณเขาบอกว่าอะไรนะคนจะงามงามน้ำใจ ใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเนี่ยอันเนี้ยเธอไปแปะไว้ หน้า กระจก <laughs> ใช่ไหมแท้ว่ามันมันจะได้เตือนตัวเองไงไม่งั้นหลงนะไม่ใช่หลงนะตัวใจเองเนี่ยโอ้เพื่อนเนี่ยรวยๆหมดเลยถ้าเราไม่เตือนตัวเองนะเราจะไหลไปตามเขาเลยเราก็จะออกไปหาเงินไอ้เรื่องกอบโกย